สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแป้งมาเปิดรายการอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยน้องแป้งจะมาถ่ายทำซีรีส์ที่นี่นะคะ ก่อนน้องแป้งจะถ่ายทำนั้นนะเดี๋ยวจะให้ชมฝีมือของน้องแป้งเหมือน อี พี ที่แล้วเนาะซึ่ง อี พี ที่แล้วเนี่ยน้องแป้งก็ได้ไปตัดไม้ไผ่แล้วก็มาทำเป็นโคมไฟแบบสวยๆเพื่อสำหรับจะใช้ในช่วงออกพรรษาในวันออกพรรษาจุดเทียนแบบสวยๆเป็นสีสวยๆเนาะก็น้องแป้งได้ทำโคมโคมไฟแบบนี้ไว้นะคะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ชมกันก่อนเลยเนาะก็อันนี้เนี่ยทำเป็นไม้ไผ่ไว้เป็นรูปร่างแบบนี้ก่อนแล้วน้องแป้งก็จะเอาแบบเหมือนพลาสติกใสเป็นสีแบบเนี้ยน้องแป้งก็ไปหามาได้แล้วนะคะซึ่งมันก็จะมีหลายๆสีนะคะเนี่ยก็จะเป็นกระดาษสาแล้วก็มีทั้งกระดาษสีหลายๆสีนะคะแต่ว่าขั้นตอนตอนนี้เนี่ยก็ค่อยๆทำไปนะคะซึ่งยังไม่ถึงวันงานเนาะก็ตอนนี้เนี่ยมามาทำที่กระท่อมน้อยนี่แหละก็จะเป็นไม้ไผ่อะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยน้องแป้งจะมาโชว์ฝีมือของน้องแป้งนะคะซึ่งน้องแป้งจะถ่ายทำอะไรนะคะ ยำไทย วี เอส ยำพม่านะคะมาดูกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวน้องแป้งจะขอไปจัดเตรียมวัตถุดิบที่น้องแป้งจะใช้ก่อนเนาะโอเคไปกันเลย นะครับขอเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะครับ สลัมโอเคตอนนี้นะคะน้องแป้งก็ได้ไปลวกเส้นมาแล้วนะคะซึ่งจะเป็นวุ้นเส้นนั่นเองเนาะก็น้องแป้งนะคะจะทำวุ้นเส้นยำสุดคนไทยนะคะซึ่ง น้องแป้งก็คิดถึงประเทศไทยแหละเพราะว่าอยากจะลองทำกินดูบ้างเนาะเพราะว่าที่บ้านเราก็เออหาวัตถุดิบได้อยู่เนาะมันก็จะมีทั้งมะเขือเทศที่น้องแป้งเตรียมมานะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมเนาะแล้วก็พริกสดจ้าแล้วก็ มะนาว มะนาวนี่ที่ที่หน้าบ้านน้องแป้งนะคะที่ปลูกไว้เนาะแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ต้องมีอะไรมากใช่ไหมคะคือแบบมีน้ำปลาแล้วก็เอ่อซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำกระเทียมดองนะคะแต่อันนี้เอาทั้งกระเทียมมาเลยนะคะแต่ไม่รู้จะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะคะน้ำตาลน้อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยน้องแป้งก็จะมาใส่เลยเครื่องปรุงรสก่อนปรุงรสก่อน แรกๆเนี่ยเขาใส่อะไรก่อน โอ๊ยหั่นมะเขือเทศรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ น้องแป้งก็ไม่ค่อยจะทำเป็นหรอกแต่ว่าน้องแป้งจะเพิ่มกะหล่ำปีไปด้วยนะคะอ่ามาดูกันเลยว่าน้องแป้งจะออกทำออกมาเป็นยังไงเนาะอันดับแรกเดี๋ยวขอหั่นกะหล่ำปีรอก่อน หั่นมะเขือเทศพูดผิด จับอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ อืม แป๊บหนึ่งนะคะ หั่นไปแบบเออตามความชอบตามสไตล์น้องแป้งเลยดีกว่าเนาะ อ่ะสวยยังไงก็ทำไปเลยจ้า ก็ได้บรรยากาศอีกหนึ่งมุมมองนะคะที่น้องแป้งมาอยู่ที่กระท่อมน้อยเนาะอ่ะขอพูดคุยไปด้วยเนาะแล้วก็ คือแบบตอนนี้เนี่ยวันนี้รู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกเลยนะอากาศที่เชียงตุงเนาะ ยำวุ้นเส้นทั้งหมดนี้เลยปะเนี่ย อันดับแรกเนี่ยก็จะใส่อะไรบ้างนะ เดี๋ยวหั่นอันนี้หั่นอันนี้แบบสวยๆงามๆก่อน แต่ว่าน้องแป้งจะทำ วี เอส เอ่อยำไทยกับยำพม่าใช่ไหมแต่ว่าจะขอทำยำไทยไปก่อนเนาะเออแล้วก็จะมาทำยำพม่า ว่าเป็นยังไงกัน ก็ อาจจะแตกต่างกันแหละนะคะ เดี๋ยวขอหั่นมะเขือเทศก่อน หั่นเป็นเสี้ยวเป็นเสี้ยว นางแปงมาลงมือเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะทำก็แบบงงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องแป้งก็ใส่น้ำตาลไปเพียงเล็กน้อยนะคะ เออ ตามใจชอบเลยเนาะ น้ำตาลหนึ่งช้อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปค่ะนี่น้ำกระเทียมดองของแป้งนะคะก็ เออใส่ไปหนึ่งช้อน โอ้ยเยอะไปไหมเออได้อยู่ นะคะ เอ้ยเยอะไปเออได้ได้ได้ อ่ะแล้วก็ใส่น้ำซีอิ๊วขาวเพียงเล็กน้อยเขาใส่ปะเนี่ย เออ น่าจะใส่นะ ใส่ไปใส่ไป อ่ะเดี๋ยวน้องแป้งก็จะเติมน้ำปลาไปด้วย อือหือ กะใส่ไปเถอะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอือหือ แล้วก็ใส่พริกทริส อุ้ยลืมไปต้องใส่น้ำมะนาว มะนาวของแป้งนะคะ โอ้ย ก็ น่าจะได้อยู่นะคะเนี่ย คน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 ใส่หอมหัวหอมลงไปจ้าแล้วก็มะเขือเทศใส่ลงไปเลยทริส ได้อยู่ใช่ไหม อันนี้ก็คือสูตรน้ำยำ ใส่ลงไปเลย อือหือ แล้วก็เทลงไป คน ใช้มือขยำเลย อืมนางแปงจะใช้มือขยำเอา โอ้ยวุ้นเส้นเยอะไปปะ โอ้ยได้อยู่นะ อุ้ยวุ้นเส้นยังร้อน ว้าย อุ้ยร้อนอยู่เลย อือหือ ได้อยู่ปะเนี่ย ก็น่าจะคิดว่าได้อยู่นะเดี๋ยวขอชิมรสชาติก่อนเลย <laughs> แต่ว่าเป็นแต่เส้นมันละแล้วเครื่องมันหายไปไหน <laughs> แลม ก็ได้มาแล้วนะคะนี่ก็ยำหน้าตายำของน้องแป้งนะคะก็โอเคอยู่นะหน้าตาแต่ว่าเขาก็อาจจะมีใส่ไม่ว่าจะใส่ไส้กรอกหรือว่าหมูยอหรือว่าหมูสับก็ได้นะแต่ว่าน้องแป้งมีเพียงแค่วุ้นเส้นไงน้องแป้งก็เลยต้องทำออกมาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะขอชิมก่อนว่ารสชาติเนี่ยคือได้ไหมนะคะ ก็หน้าตานี่คือแบบใช้ได้อยู่นะเฮ้ยสามารถเปิดร้านอาหารได้นะคะเนี่ยหน้าตาแบบนี้เออชมไว้ก่อนนะคะ อืม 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 ใส่ทีเดียวก็ผ่านนะคะเนี่ย ได้อยู่นะ อุ้ยคือน้องแป้งเพิ่มผักชีลงไปด้วยนะคะ อุ้ยมันหอมอ่ะปกติน้องแป้งคือแบบทำยำใช่ป่ะไม่ค่อยใส่น้ำกระเทียมดองอ่ะ คือแต่ว่าตามร้านเนี่ยเขาอาจจะใส่ให้เราก็ได้ก็เป็นไปได้นะมันถึงได้อร่อยไงอืม เพิ่งจะเคยรู้ว่าตัวเองก็ทำได้นะคะเนี่ย อืม อร่อย อืม ไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้คือเป็นยำไทย ที่น้องแป้งแบบว่าเออทำตามนะคะทำตามนะคะ อืม อืม อร่อย หน้าตาใช้ได้อยู่ อืมเสียงมาหน่อย อืม คุณชอบจริง กินได้จริงๆอ่ะไม่ได้พูดเลย อร่อย อร่อยจริงอ่ะ เออพริกก็ได้เลย อันนี้เป็นยำสูตรคนไทยใช่ไหมคะที่น้องแป้งทำเนี่ย <laughs> มันใช่ใช่ไหมคะ อืม อร่อย อร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่น อืม มันจะหมดถ้วยแล้วอะ อืม อืม เฮ้ยกินให้หมดไปเลย เฮ้ย ไม่คิดนะเนี่ย ว่ามันรสชาติมันจะแบบได้ใจนะ โอ้ย อืม นี้เราก็จะมาดูยำพม่ากันนะคะแต่ว่าน้องแป้งจะใช้กะหล่ำปีด้วยนะคะเพราะว่ายำพม่าเนี่ยถ้ามีกะหล่ำปีเนี่ยมันก็จะแซ่บไปอีกหนึ่งรสชาตินะคะอ่าอุ้ยเยอะไปนะครับ อือฮึแล้วมันก็ใส่ถั่วลงไปเลย ยำ นะคะ อ่า signature ของยำพม่านี่ก็คือจะต้องมี อะไรนะคะที่มันเป็นยำใบชาใบชาลองอ่ะเออมันจะเป็นใบชาที่แบบเขาทำสำเร็จไว้แล้วอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็จะเป็นยำใบชานะคะ ก็เป็นยำพม่าเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ ใส่เหมือนรสคนไทยอยู่เหมือนกันก็คือมีพริกที่เหมือนกันนะคะพริกขี้หนูพริกสดใส่ไปเลยแล้วก็ อ่าหอมแดงใส่ลงไปเลยจ้ะหัวหอมแล้วก็มะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ แต่ว่าอันนี้จะต้องมีน้ำมันนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะเพิ่มน้ำมันลงไปเลย เออแต่ว่าต้องแบบเยิ้มๆนิดนึงน้ำมันยำพม่าเนี่ยนะคะ แล้วก็ ขยำขยี้ได้แล้วอะค่ะแค่นี้ค่ะ คือยำพม่าเนี่ยไม่มีมะนาวนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำปลาเนาะ โอ้โห ก็ได้อยู่นะ คือแบบยำพม่าเนี่ยชอบน้ำมันนะคะ ถ้าแบบไม่เยิ้มอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้เนาะ อือฮึ เรียบร้อยแค่นี้ค่ะคือแบบเอ่อน้ำตาลเกลือชูรสอะไรแบบเนี้ยมันมีที่ในยำของเขาอยู่มันเค็มอยู่แล้วอะนะ อือหือ <laughs> เรียบร้อยทำไมง่ายจังไม่เกินสองนาทีอะดูดิ เดี๋ยวขอชิมเบิ่งเด้ มา เดี๋ยวชิมเบิ่งเด้เออดูอันนี้ก็จะเป็นยำพม่าของน้องแป้งเนาะก็ ที่น้องแป้งทำได้ออกมาได้เพียงแค่หน้าตาเท่านี้ ก็น่ากินอยู่นะ อืมคือ จะต้องมีถั่ว แล้วก็ยำใบชา ที่เหมือนกันก็คือมีหอม หัวหอมกับกะทิหัวหอมมะเขือเทศแล้วก็พริกสดนะคะ จะออกอันนี้จะออกรสเค็มนิดหนึ่งเขาไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อืม ให้คะแนนทั้งสิบทั้งสองอันเลย <laughs> อืมอร่อยอ่ะ อืมฟิน อันนี้สามารถกินเล่นๆได้นะ แต่ว่า ยำวุ้นเส้นของไทยเนี่ย น้องแป้งรู้สึกว่า สามารถกินแทนข้าวได้อะเพราะว่ามันเป็นวุ้นเส้นใช่ปะคือแบบมันสามารถอิ่มได้แต่อันเนี้ยมันก็มันไม่ได้อิ่มนะคะ มันก็อิ่มอยู่แหละถ้ากินเยอะๆนะคะก็ คือยังไงอะ อันเนี้ยมันก็ มันเป็นถั่ว มันเป็นถั่วนะคะ กินเล่นๆได้เลย อืม รู้สึกกลมกล่อมอันนี้ออกรสเค็ม อร่อย ฟินชอบทั้งสองอย่างเลยอ่ะ ฟินมากเวอร์ เมื่อกี้นี่คือกินไปหมดถ้วยหนึ่งแล้วค่ะ หมดชามหนึ่งแล้วยำยำไทยเนี่ย อันนี้ก็หมดอีกถ้วยหนึ่งแล้ว ก็กินอิ่มไปแล้วนะคะหากใครนะคะชอบหรือว่ายังไงให้ความคิดเห็นกับน้องแป้งที่น้องแป้งทำออกมายำวุ้นเส้นไทยกับยำถั่วพม่าเนาะหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแป้งด้วยนะคะซึ่งถ้ามันเป็นยังไงเนี่ยก็เออมีอะไรผิดพลาดหรือว่าทำอะไรที่แบบว่ามันยังไม่เต็มสุดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ให้น้องแป้งได้นะคะซึ่งน้องแป้งก็เออไม่ได้แบบไม่ได้ชำนาญแบบ แบบเออเป็นเป็นเป็นในห้องครัวแบบเป็นเชฟอยู่แล้วอ่ะคือแบบไม่ไม่ไม่ได้ชำนาญในเรื่องนี้ไงก็เออ ค่อยๆหัดฝึกไปเนาะอ่าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะให้สาวแป้งคนนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายเราเจอกัน อี พี ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็มียำ มาโชว์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เราเจอกัน อี พี ใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย